สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นการทำบายศรีช่อฟ้านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ บายศรีช่อฟ้านะครับ หรือบายศรีช่อพญานาคนะครับ ก็ ใช้ได้ทั่วๆไปนะครับ ทั้งงานบายศรีสู่ขวัญนะครับ เทพบายศรีเทพบายศรีพรหมก็ใช้ได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ทำนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เทคนิคนะครับก็ เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือการที่ว่า เราจะใช้นะครับใบตองนะครับในการทำแกนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราจับช่อบายศรีเนี่ยให้มันถนัดมือนะครับ นิ้วบายศรีที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็นำมาแม็กติดนะครับ กับตัว แกนแล้วก็ใช้ผ้านุ่งนะครับห่มเข้าไปนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะแม็กเก็บตัวลูกบายศรีนะครับ ให้แน่นก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ แล้วก็ตัว ผ้านุ่งนะครับ เราก็จะแม็ก ติดด้านหลังเหมือนกันนะครับ ผ้านุ่งนะครับ มันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ หรือถ้าใครถนัดมือแล้วนะครับ เราไม่แม็กก็ได้นะครับ เราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ จำนวนนิ้วบายศรีนะครับ ก็ตาม เขาเรียกอะไรอะ ตามแม่ตามขนาดที่เราจะทำนะครับ จะเป็นแม่9แม่11แม่13แม่15แม่16ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ เอามาให้ดู แบบ แก้เหงานะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับ ใครชอบนะครับ อยากเรียนทำนะครับ ก็ สามารถติดตามช่องนะครับ ติดตามดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือ ตามดูได้เรื่อยๆนะครับ มีหลายแบบนะครับ ทั้งช่อบายศรีแบบริบบิ้นนะครับ เป็นการทำคอม้า การทำกระทงนะครับ ก็สามารถติดตามเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้ช่องของเรายังอยู่ต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครกดดู ไม่มีใคร กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องมันก็จะ อยู่ต่อไม่ได้นะครับ การเป็น partner ก็จะยุติลงนะครับผม